สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK ค่ะ คลิปนี้นะคะมาแนะนำรถเก๋ง Honda Jazz นะคะ ปี 04 ค่ะทุกท่าน เกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ 7 speed นะคะทุกท่าน เครื่องยนต์ idsi นะคะ มี Airbag มี ABS นะคะ ไมล์แท้เพียง 200,000 กว่าโลเท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 127,000 บาทนะคะ ราคานี้เป็นราคาเงินสดสามารถลดได้อีกนะคะทุกท่าน ถ้าหากท่านใดสนใจอยากได้เงินผ่อนนะคะ มีไฟแนนซ์แนะนำนะคะ หรือว่าจะหามาเองก็ได้นะคะทุกท่าน Honda Jazz ปี 04 นะคะ เครื่องเดิมๆ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีค่ะ idsi นะคะ ตัวถังสวยนะคะ สีรอบคันสวยนะคะ มีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ตามอายุการใช้งานนะคะ ภายในก็เอี่ยมสะอาดนะคะ ทุกท่านน่าใช้งานนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ เบาะเดิมๆกันเลยค่ะ ภายในสะอาดเอี่ยมนะคะ ทุกท่าน ใช้งานได้ครบนะคะ ช่วงล่างดีนะคะ ความร้อนก็ปกตินะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนด้วยนะคะ วิ่งทางใกล้ทางไกลสบายเลยค่ะ ล้อแม็กขอบ 15 นะคะ มีสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันสวยๆหล่อๆกันเลยนะคะ ทุกท่าน ใช้ระบบน้ำมันล้วนนะคะ ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนเลยนะคะคันนี้ ภาษีปี 64 นะคะ ณ ตอนนี้ยังไม่ขาดนะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะคะ ทุกท่าน เงินสดลดได้นะคะ 127,000 บาทนะคะ ถ้าท่านใดสนใจเงินผ่อนก็มีไฟแนนซ์แนะนำให้นะคะ หรือจะหามาเองก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินมาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสายตรงไปได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ คลิกตรงชื่อคลิปนะคะ จะมีรายละเอียดพร้อมเบอร์โทรช่องทางติดต่อเจ้าของนะคะ อยู่ใต้คลิปนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ